สวัสดีพี่น้องและเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้เราจะเข้ามาสู่บทเรียนบทที่แปดของหนังสือที่ชื่อว่าชีวิตใหม่ของท่านนะครับ บทที่แปดนี้เราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตใหม่ของท่านจะเป็นความสว่าง พี่น้องท่านใดมีคำถามอยากจะเข้าใจพระเจ้ามากยิ่งขึ้น หรือมีคำถามจากบทเรียนสามารถพูดคุยกับเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทที่แปดให้เรามาอธิษฐานร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับความรักของพระองค์ เราสรรเสริญพระองค์ที่พระองค์ทรงเลือกเรา ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเลือกเราให้อยู่ในหนทางแห่งความสว่างของพระองค์ เราสรรเสริญพระองค์ที่พระองค์ทรงอวยพรเราให้มีสติปัญญา ใช้ชีวิตอย่างผู้ที่เป็นลูกของพระเจ้าอย่างแท้จริง ขอเสริมกำลังเรี่ยวแรงเราชำระเราด้วยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าทั้งกายใจจิตวิญญาณ พระบิดาเจ้าขออวยพรเราในการศึกษาบทเรียนที่เราจะเข้าใจและใช้ชีวิตตามพระวจนะของพระองค์อย่างแท้จริงอธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน บทเรียนบทที่แปดนะครับ ชีวิตใหม่ของท่านจะเป็นความสว่าง พระคัมภีร์ได้สอนว่าความผิดหรือความบาปเนี่ยและการไม่รู้จักพระเจ้าก็เป็นเหมือนความมืดนะครับ ทุกคนที่ไม่เชื่อในพระเยซูคริสต์จะมีชีวิตแบบคลำหาหนทางในที่มืด เหมือนหลับตาแล้วเราก็มองไม่เห็นอะไรนะฮะ หลงอยู่ในความมืดที่ถูกซาตานชักจูง และไม่มีทางที่จะได้รับชีวิตนิรันดร์ในแผ่นดินสวรรค์ แต่พระเจ้าทรงรักบรรดาคนเหล่านั้น แม้เขาจะอยู่ในความมืด พระองค์จึงได้ส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์คือพระเยซูคริสต์เข้ามาในโลกที่มืดมน เพื่อให้เป็นแสงสว่างแก่โลก ถ้าท่านได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดแล้ว ท่านก็จะมีชีวิตอยู่ในความสว่างครับ เพราะว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นความสว่าง เอเมนไหมครับ และพระองค์สอนว่าท่านทั้งหลายเป็นตะเกียงที่ส่องสว่างอยู่ในโลก เพราะว่าอะไรครับ เพราะเรารับความสว่างจากพระเยซูคริสต์เข้ามานะครับ พระเยซูคริสต์ทรงอยู่ในเราแล้วนะครับ พระเจ้าปรารถนาที่ให้ความดีและความจริงของพระเยซูคริสต์ได้ส่องสว่างออกมาจากชีวิตของเราทุกคน เมื่อคนทั้งหลายมองดูชีวิตของท่าน เขาจะได้เห็นพลังแห่งความสัตย์จริงของพระเจ้าในชีวิตของท่าน และเป็นสิ่งที่แสดงให้ชาวโลกได้เห็นว่าพระกิตติคุณวงเล็บข่าวดีนะครับ ข่าวดีข่าวประเสริฐของพระเยซูสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของทุกคนได้ และคนทั้งหลายจะสนใจชีวิตของเรามากกว่าที่จะสนใจคำพูดของเรา เขาจะสนใจการกระทำของเราทุกคน และการกระทำของเราที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงแล้วนั้นก็จะสำแดงพระเยซูคริสต์ให้แก่โลกนี้ได้เห็นนะครับ บทเรียนนี้ท่านจะได้ศึกษาเกี่ยวกับการส่องสว่างชีวิตของพระเยซูคริสต์จากชีวิตของท่านไปสู่คนทั้งหลายที่ยังไม่รู้จักพระเยซูให้เขาได้สัมผัสความจริงของข่าวประเสริฐของพระองค์ ในบทเรียนบทนี้ครับ ท่านจะได้ศึกษาในหัวข้อชีวิตของท่านเป็นความสว่าง แนวทางที่จะส่องสว่างจะเป็นยังไงบ้างนะครับ บทนี้เราจะได้รู้กัน บทเรียนนี้จะช่วยท่านให้ค้นพบ แปด แนวทางในการใช้ชีวิตที่จะส่องสว่างไปสู่คนรอบข้าง การกระทำสิ่งที่นำมาซึ่งผลดีในชีวิตของท่านมีอะไรบ้างนะครับ การเอาจริงเอาจังในการหลีกหนีจากสิ่งที่นำท่านไปสู่การกระทำที่ไม่ดีนะครับ ก็จะอยู่ส่วนหนึ่งในบทนี้นะครับชีวิตของท่านเป็นความสว่างครับจุดประสงค์ที่หนึ่งให้เลือกที่จะนำชีวิตของพระเยซูคริสต์ส่องผ่านชีวิตของท่านหมายถึงว่าให้พระเยซูที่อยู่ในเราสำแดงออกมาแก่โลกนี้นะครับท่านได้เรียนรู้มาแล้วว่าพระเจ้าได้ส่งพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์เข้ามาในแผ่นดินโลกพระองค์ทรงเป็นความสว่างของโลกนี้และพระองค์ทรงรักทุกคนพระองค์ไม่ได้ทำเพื่อให้มนุษย์ยุ่งยากหรือหวาดกลัวนะครับแต่พระเยซูบอกว่าเราเป็นความสว่างของโลกนะครับตามในพระธรรมยอห์นบทที่แปดข้อสิบสอง ผู้ที่ตามเราจะไม่เดินในความมืดแต่จะมีความสว่างแห่งชีวิต นะครับนี่คือสิ่งที่พระเยซูได้พูดกับเราเมื่อท่านเป็นคริสเตียนแล้วท่านก็เป็นที่สำแดงความสว่างของพระเยซูคริสต์ที่อยู่ภายในท่านถ้าหากว่าท่านอยู่ในโลกที่มืดมนก็ไม่ต้องท้อใจครับเพราะว่าพระเจ้าได้ตั้งชีวิตของเราทุกคนไว้ให้เป็นความสว่างเพื่อคนในโลกนี้จะได้มองเห็นพระเจ้าได้ชัดเจนขึ้น นะครับคนในโลกนี้จะได้รู้จักความรอดผ่านทางชีวิตของเราที่สำแดงพระเยซูคริสต์ด้วยนะครับ ท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลกนครซึ่งอยู่บนภูเขาจะปิดบังไว้ไม่ได้ ท่านทั้งหลายก็เหมือนกับตะเกียง จงส่องสว่างแก่คนทั้งปวงเพื่อว่าเมื่อเขาได้เห็นความดีที่ท่านทำเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้ทรงอยู่ในสวรรค์คนทั้งหลายจำเป็นที่จะต้องได้ฟังคำเทศนาเกี่ยวกับเรื่องพระเยซูคริสต์แต่เขาก็จำเป็นที่จะต้องเห็นการกระทำของคริสเตียนด้วยนะครับชีวิตของเราเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่และเป็นคำเทศนาที่มีชีวิตทำให้คนทั้งหลายได้นึกถึงความจริงแห่งข่าวประเสริฐได้ขอให้ท่านได้ศึกษาแปดวิธีการนี้ต่อไปเพื่อที่จะช่วยให้ท่านส่องสว่างแก่คนทั้งหลายนะครับแนวทางในการส่องสว่างจุดประสงค์ที่สองอธิบายถึงวิธีการที่เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตของท่านให้ส่องสว่างแก่คนทั้งหลายนะครับจงเป็นคนซื่อสัตย์ครับ คุณลักษณะของการเป็นลูกของพระเจ้า พระเจ้าจะสร้างความจริงขึ้นในชีวิตของเราดังนั้นเมื่อเรารู้จักความจริงเราเชื่อความจริงในพระเยซูคริสต์ความจริงนั้นจะเปลี่ยนชีวิตเราให้กลายเป็นคนที่ซื่อสัตย์จงเป็นคนที่ซื่อสัตย์ สิ่งที่ท่านต้องจ่ายราคาทันทีทันใดในการเป็นพยานที่ดีของพระเยซูคริสต์คือการที่เราเองเป็นคนซื่อสัตย์ยุติธรรมในการทำหน้าที่การงานที่เราทำอยู่ท่านจะต้องเป็นคนที่รักษาคำพูดครับคำพูดเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าเราทำไม่ได้ก็ไม่ต้องไปสัญญาใครครับเราทำได้เราก็ทำครับบางทีไม่ต้องพูดก่อนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับการชำระเงินตามกำหนดการคืนของที่ยืมมาให้ครบถ้วนตามกำหนดเป็นต้น ท่านจะต้องระมัดระวังที่จะไม่ค้ำประกันใครครับ และไม่ควรจะทำให้เกิดภาระผูกพันทางด้านการเงิน หากท่านไม่สามารถชำระได้ก็จะทำให้เสียชื่อเสียงของคริสเตียนพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าท่านจงให้แก่ทุกคนตามที่เขาควรจะได้รับ จงเสียส่วยสาอากรตามที่ควรความยำเกรงควรแก่ผู้ใดก็จงยำเกรงผู้นั้นจงให้เกียรติยศแก่ผู้ที่ควรจะได้รับนั้น อย่าเป็นหนี้อะไรใครนอกจากความรักซึ่งมีต่อกัน เพราะว่าผู้ที่รักเพื่อนบ้านก็ได้ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติครบถ้วนแล้วนะครับอย่าทำชั่วตอบแทนผู้หนึ่งผู้ใดเลยแต่จงกระทำสิ่งที่ใครๆนั้นก็เห็นว่าดีนะครับในพระธรรมโรมบทสิบสองข้อที่สิบเจ็ดบอกกับเราไว้เช่นนี้จงพูดอย่างบุตรของพระเจ้าตลอดชีวิตคริสเตียนของท่านจะต้องไม่พูดคำหยาบคายคำสบถสบานคำด่าว่าเพราะว่าคำพูดที่ชั่วร้ายเหล่านั้นจะทำให้คนได้เห็นว่าพระเจ้าไม่มีฤทธิ์เดชที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านได้ท่านก็จะเป็นแสงสว่างไม่ได้เลยถ้าท่านยังวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นในทางที่เสียเสียหายหายอยู่ นะครับอย่าพูดโอ้อวดยกตนเองอย่าพูดข่มคนอื่นนะครับอย่าพูดโกหกอย่าพูดจาที่มีถ้อยคำที่รุนแรงนะครับการระมัดระวังลิ้นของตนนั้นเป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากครับ เพราะอะไรที่เกี่ยวข้องกับคำพูดน้ำเสียงกิริยาเวลาเราแสดงออกด้วยคำพูดนั้นคำพูดของเราสามารถทำให้คนสนใจที่จะเชื่อในพระเยซูหรือต่อต้านก็ได้นะครับ ยากอบบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบหกบอกว่าถ้าผู้ใดเข้าใจว่าตนเองเป็นคนมีธรรมะ และไม่ได้สงบปากคำแต่หลอกลวงตนเองธรรมะผู้นั้นก็ไม่มีประโยชน์ครับแสดงว่าคำพูดนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับสายพระเนตรของพระเจ้าเหมือนกันนะครับต่อไปฮะจงช่วยเหลือผู้อื่นครับ ถ้าเรารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองแล้วจริงๆเราก็จะแสดงออกโดยการช่วยเหลือเขาอย่างเต็มใจ เท่าที่สามารถจะทำได้ครับการที่เราช่วยเหลือคนอื่นเราทำได้ก็ดีครับแต่ว่าถ้าเราทำไม่ได้การไปกู้หนี้ยืมสินมาช่วยเหลือคนอื่นก็ไม่ถูกต้องนะครับเพราะมันจะสร้างภาระให้กับชีวิตของเราและครอบครัวและคนทั้งหลายที่อยู่ในครอบครัวของเราได้ นะครับ เราก็ทำแต่พอประมาณนะครับทำตามแต่กำลังที่เราจะทำได้นะครับในเวลาที่เขามีความจำเป็นและความต้องการความช่วยเหลือเราก็ทำให้ดีที่สุดธรรมะที่บริสุทธิ์และไร้มลทินต่อพระพักตร์พระเจ้าและพระบิดานั้นคือการเยี่ยมเยียนเด็กกำพร้าหญิงม่ายที่มีความทุกข์ร้อนและการรักษาตัวให้พ้นจากราคีของโลกนะครับยากอบบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบเจ็ดจงทำทุกอย่างอย่างดีรอบคอบกิริยาที่ไม่เหมาะสมจะทำให้พลังของการเป็นพยานของพระเยซูคริสต์นั้นอ่อนลงก็ได้เช่นคริสเตียนเราควรจะรักและใกล้ชิดกันมากๆถ้าเราใกล้ชิดคนที่เป็นพี่น้องคริสเตียนเพศตรงข้ามมากเกินความเหมาะสมก็สามารถทำให้คนอื่นมองในแง่ไม่ดีได้นะครับดังนั้นคริสเตียนก็ควรจะระมัดระวัง ที่จะ รักษากิริยาเวลาเราอยู่กับเพื่อนๆคริสเตียนคนอื่นๆที่เป็นเพศตรงกันข้ามกับเราเราก็ต้องมีระยะห่างระหว่างกันด้วยนะครับดังนั้นคริสเตียนควรจะต้องระมัดระวังรักษากิริยามารยาทให้เหมาะสมเพื่อจะเป็นแสงสว่างที่เจิดจ้าของพระเจ้า นะครับจงเว้นเสียจากการชั่วทุกอย่างหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อยี่สิบสอง นะครับฉะนั้นอย่าให้สิ่งดีสำหรับท่านเป็นข้อตำหนิติเตียนของคนอื่นได้เลยนะครับหมายถึงว่าถ้าเราทำดีเนี่ยการทำดีของเราเนี่ยต้องเป็นสิ่งที่คนอื่นเข้าใจได้ด้วยนะครับไม่งั้นเขาจะตีความสิ่งที่เราทำหรือตีความเจตนาในสิ่งที่เราทำผิดไปคลาดเคลื่อนไปอย่าให้ผู้ใดหมิ่นประมาทความหนุ่มแน่นของท่านครับแต่จงเป็นแบบอย่างแก่คนที่เชื่อทั้งปวงทั้งในทางวาจาและการประพฤติและในความรัก และในความเชื่อและในความบริสุทธิ์นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราต้องขอพระเจ้าปกป้องเราพ้นจากการทดลองพ้นจาก เอ่อเหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องอยู่ห่างจากพระเจ้าเหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องตัดสินใจพลาดโดยเฉพาะยิ่งเรื่องการที่เราเองเป็นหนุ่มเป็นวัยรุ่นหรือมีครอบครัวแล้วก็แล้วแต่นะ เพศตรงข้ามก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังนะครับอาจารย์เปาโลผู้เขียนหนังสือหนึ่งทิโมธีเนี่ยก็ได้เตือนไว้ว่าให้เรา รักษาวาจาควบคุมการประพฤติตัวเองแล้วก็อยู่ในความรักอยู่ในความเชื่ออยู่ในความบริสุทธิ์อันดีเลิศของพระเจ้านะครับต่อไปฮะจงรักษาสุขอนามัยด้วยครับสิ่งที่คริสเตียนสนใจมากที่สุดคือความสะอาดบริสุทธิ์ภายในใจแต่ความจริงนี้ก็ไม่ได้ทำให้เรามองข้ามการรักษาสุขอนามัยภายนอกด้วยนะครับความสะอาดภายนอกเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับเราทุกคนนะครับ คริสเตียนพยายาม ทำตามหลักสุขอนามัยทุกอย่างด้วยนะครับเช่นในครอบครัวเรารักษาความสะอาดอยู่เสมอ จัดการเสื้อผ้าให้สะอาดอยู่เสมอรักษาเนื้อตัวให้สะอาดอยู่เสมอนะครับเพื่อเราจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยนะครับคนอื่นเขามองเราคนที่เข้ามานมัสการพระเจ้าในคริสตจักรเห็นว่าเรามีสุขภาพที่ดีนะครับเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยคริสเตียนจะต้องเอาใจใส่ต่อร่างกายอยู่เสมอและต้องหลีกหนีจากสิ่งเสพติดทั้งปวงครับบุหรี่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งได้นะครับ ดื่มสุรานะครับทำให้เป็นตับแข็งได้นะครับแม้กระทั่งฆ่าตัวตายอะไรก็แล้วแต่ที่มันส่งผลไม่ดีต่อร่างกายส่งผลไม่ดีต่อจิตใจให้เราห่างจากสิ่งเหล่านั้นเอเมนไหมครับแม้แต่การฆ่าตัวตายก็เป็นการทำลายตนเอง นะครับที่คริสเตียนต้องไม่ทำอย่างเด็ดขาดเพราะว่าอะไรครับชีวิตของเราเป็นของพระเจ้าและคนที่ฆ่าตัวตายนั้นไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้า และถือว่าเป็นฆาตกรนะครับเราต้องอยู่ห่างจากสิ่งเหล่านี้เรารักชีวิตของเราพระเจ้ายิ่งกว่านั้นอีกครับพระเจ้ารักชีวิตของเราทุกคนท่านทั้งหลายไม่รู้หรือว่าท่านเป็นวิหารของพระเจ้าและพระวิญญาณของพระเจ้านั้นก็สถิตอยู่ในท่าน ถ้าผู้ใดทำลายพระวิหารของพระเจ้าพระเจ้าก็ทรงทำลายผู้นั้นเพราะว่าวิหารของพระเจ้านั้นเป็นที่บริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์และท่านทั้งหลายก็เป็นวิหารนั้นนะครับพระเจ้าถือว่าร่างกายของเราเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าพระเจ้าสถิตอยู่ในร่างกายของมนุษย์พระเจ้าสถิตอยู่กับเราทุกคนนะครับพระเจ้าไม่ได้สถิตอยู่ในตัวอาคารของสิ่งปลูกสร้างของมนุษย์แต่พระเจ้าอาศัยอยู่ในเรานี่เองนะครับดังนั้นการที่เราดูแลรักษาตัวเองให้มีชีวิตที่ดีแข็งแรงก็เป็นการรักษาพระวิหารของพระเจ้านะครับพระวิหารพระวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นที่น่าดูน่าชื่นชม และเป็นพยานให้แก่ชีวิตของคนอื่นได้เห็นความรักของพระเจ้าด้วย และอย่าเมาด้วยเหล้าองุ่นนะครับ เนื่องจากว่าเหล้าองุ่นเนี่ยทำให้เสียคนนะครับ แต่การประกอบด้วยพระวิญญาณ จะเปลี่ยนชีวิตของเรานะครับ ให้เราประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ หากท่านยังติดสารเสพติดอยู่เช่นติดบุหรี่ ติดสุราติดสิ่งอื่นๆที่เป็นยาเสพติด ขอให้ท่านปรึกษาผู้นำคริสตจักร ขอให้พี่น้องคริสเตียนได้อธิษฐานเผื่อท่านด้วย และเพื่อท่านจะเอาชนะยาเสพติดได้นะครับ การที่ท่านได้รับการปลดปล่อยจากการติดยาเสพติดเหล่านี้เป็นสิ่งที่ช่วยท่านให้เป็นพยานที่เข้มแข็ง ที่จะสำแดงให้คนที่ติดยาเสพติดคนอื่นๆได้เห็นว่าพระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจในการเปลี่ยนชีวิตของเราได้นะครับ พระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจในการเปลี่ยนชีวิตของเราได้ พระเจ้าก็สามารถช่วยเขาให้เป็นอิสระจากการเสพติดได้นะครับ จงประพฤติอย่างนอบน้อมถ่อมตัวนะครับ คริสเตียนจะต้องเป็นบุคคลที่นอบน้อมถ่อมตัวอยู่เสมอในการพูดจาในกิริยามารยาทในการทำทุกสิ่งทุกอย่าง เราคริสเตียนจะไม่จดจ่อในการอวดตัวเอง จะไม่ยกตนเองข่มคนอื่น ไม่แสดงอาการดูหมิ่นคนอื่น ไม่ซ้ำเติมคนอื่นที่ล้มลง คนที่ทำผิดพลาดนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้าเราทำผิดพลาดบ้าง คนอื่น เขาจะรู้สึกยังไงครับ ในเมื่อเราอาจจะเคยไปข่มเขา เคยไปดูถูกเขาเวลาเขาล้มนะครับ ให้เรารักเขาเมื่อเขาล้มลงมีปัญหา ในยามที่เรามีปัญหา คนก็จะเห็นว่าเรามีปัญหานะ เขาก็จะช่วยเราด้วย เพราะว่าเราก็เคยช่วยเขานะครับ สิ่งที่เราหว่าน เราก็จะได้เก็บเกี่ยว สิ่งเหล่านั้น เราจะต้องสำนึกตัวอยู่ตลอดเวลาว่าเราไม่มีสิทธิ์ที่จะอวดในทรัพย์สินของเรา หรือฐานะของเรา หรือตำแหน่งหน้าที่ของเรา สิ่งเหล่านี้ได้รับมาจากพระเจ้าครับ พระเจ้าเป็นผู้ประทานให้หมด นะครับ เพราะฉะนั้นให้เราขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าทรงมอบให้เราอารักขาด้วยความรักเมตตาของพระองค์ที่มีต่อเรา ทั้งๆที่ความจริงแล้วเราก็เป็นคนบาปคนหนึ่งเหมือนกับคนอื่นๆครับนะครับ ให้เราขอบคุณพระเจ้าและถ่อมใจเสมอ คนที่เย่อหยิ่งอวดตัวมักจะทำให้คนอื่นสนใจตัวเองครับ ถูกไหมฮะ ถ้าเราพยายามยกตัวเองแสดงว่าเราต้องการให้ตัวเองเป็นที่ยอมรับ แต่พี่น้องไม่ต้องพยายามครับ ไม่ต้องทำให้ตัวเองเป็นที่ยอมรับครับ พี่น้องเป็นที่ยอมรับสำหรับพระเจ้าอยู่แล้วนะครับ พี่น้องเป็นที่รักของพระเจ้าดังนั้น ไม่ต้องพยายามยกตัวเองให้สูงขึ้นเพื่อที่จะให้คนอื่นยอมรับเรานะครับ บางคนพยายามแต่งกายใส่เสื้อผ้าเครื่องประดับราคาแพงเอามาอวดกันนะครับ และแสดงความรู้ที่เขามีแสดงฐานะทางสังคมไม่จำเป็นฮะ เพราะว่าเราทุกคนที่อยู่ในครอบครัวของพระเจ้าเราเท่าเทียมกันทุกคน บางคนอาจจะใช้กิริยาวาจาคำพูดโอ้อวดสิ่งเหล่านี้เป็นที่รังเกียจในสายพระเนตรของพระเจ้าคริสเตียนแท้จะไม่ทำสิ่งนี้ครับ ถ้าเราเห็นเพื่อนๆคริสเตียนคนไหนที่ทำสิ่งนี้ ให้เรา พึงระลึกไว้เลยครับว่า เขายังไม่ได้เติบโตที่จะถ่อมใจอย่างเพียงพอ พระคัมภีร์ได้สอนเราไว้หลายตอนครับ ให้เรานอบน้อมถ่อมใจ ถ่อมตน ระวังความฟุ่มเฟือย ไม่ต้องปรุงแต่งจากของภายนอกนะครับ เพราะว่าสิ่งที่พระเจ้าปรารถนามากที่สุด อยู่ภายในของเราทุกคนคือจิตใจที่งดงามนะครับ จิตใจที่งดงามจะส่งผลให้เราเป็นผู้มองคนอื่นในแง่ดีเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขจากภายในครับไม่ต้องพยายามเอาสิ่งภายนอกมา ทำให้ตัวเองได้รับการยอมรับนะครับมีอัธยาศัยที่ดีก็มาจากภายในนะครับพระเจ้าเปลี่ยนแปลงเราจากภายในเอเมนไหมครับ นอบน้อมถ่อมตนอยู่เสมอด้วยนะครับขอบคุณพระเจ้าในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับ บอกว่าพระเจ้าทรงปรีดีในประชากรของพระองค์และพระองค์ทรงประดับชัยแก่คนใจถ่อมนะครับพระเจ้าประดับชัยชนะหรือสวมชัยชนะหรือตกแต่งเราด้วยชัยชนะของพระองค์เพราะเราถ่อมใจนะครับแต่จงให้เป็นการประดับภายในใจแต่งโดยเครื่องประดับที่ไม่รู้เสื่อมสลาย คือจิตใจที่สงบสุภาพซึ่งเป็นสิ่งที่ประเสริฐในสายพระเนตรของพระเจ้าจงมีความรับผิดชอบตนเองครับคริสเตียนต้องเลี้ยงชีพด้วยอาชีพที่สุจริต ไม่หลงไหลหมกมุ่นอยู่กับการหาเงินมากเกินไปไม่สนใจการพนันทุกชนิดไม่เล่นหวยไม่เล่นสลากกินแบ่งนะครับไม่เล่นไพ่ไม่เสี่ยงโชคลาภใดๆทั้งสิ้นเราไม่สนับสนุนให้ผู้อื่นทำด้วยนะครับหนึ่งทิโมธีบทที่หกข้อสิบบอกกับเราอย่างนี้ครับด้วยว่าการรักเงินทองนั้นเป็นมูลรากแห่งความชั่วทั้งมวลเพราะว่าความโลภนี่แหละที่ทำให้บางคนห่างไกล จากความเชื่อและตอมตมด้วยความทุกข์นะครับ อาจารย์เปาโลผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ได้บอกว่าการรักเงินทองนั้นเป็นมูลเหตุแห่งความชั่วนะครับเมื่อเรารักเงินทองเราก็พร้อมที่จะ ทำอะไรก็ได้เพื่อให้ได้มาซึ่งเงินนะครับโดยที่เราอาจจะเบียดเบียนคนอื่นก็ได้โดยที่เราอาจจะไม่สนใจกฎหมายบ้านเมืองก็ได้โดยที่เราอาจจะทำธุรกิจที่ ไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าเรารักเงินบางทีเราอาจจะไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็ได้แต่ให้เรารักพระเจ้าเอเมนไหมครับรักพระเจ้าและให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งเสมอ และเงินและทองเนี่ยพระเจ้าก็อวยพรได้นะครับเราก็ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับมันตลอดเวลา นะครับเราก็ไม่ได้ใช้ชีวิตที่รักเงินทองตลอดเวลานะครับเราทำให้ดีที่สุดในการงานของเรานั่นแหละครับถวายเกียรติแด่พระเจ้าแล้วนะครับ หากท่านเป็นลูกจ้างพระเจ้าต้องการให้ท่านเป็นลูกจ้างที่ดีและไม่เกียจคร้านไม่บ่นโวยวาย เพื่อจะเป็นพยานที่ดีต่อนายจ้างถึงฤทธิ์อำนาจของพระเยซูคริสต์ที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านได้นะครับถ้าผู้ใดไม่ยอมทำงานนะครับก็อย่าให้เขากินนะอยู่ในพระธรรมสองเทสะโลนิกาบทที่สามข้อสิบนะครับอาจารย์เปาโลเตือนไว้ว่าคนทำงานก็ควรจะได้รับค่าแรงของการทำงานนั้นนะครับจงตั้งเป้าว่าจะอยู่อย่างสงบและทำกิจธุระส่วนตน และทำการงานด้วยมือของตนเองเหมือนอย่างที่เรากำชับท่านไว้แล้วเพื่อท่านจะได้เป็นที่เคารพนับถือของคนภายนอกและท่านจะไม่ต้องอาศัยพึ่งพาหรือว่าหยิบยืมจากใครเลยนะครับให้เราทำอย่างดีที่สุดทำงานที่สุจริต แล้วก็ เพื่อเราเองจะได้ไม่เป็นภาระของผู้อื่นนะครับไม่ใช่แค่นั้นครับเพื่อเราเองจะช่วยผู้อื่นได้ด้วย ต่อไปครับจงปฏิบัติอย่างถูกต้องกับครอบครัวเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ท่านจะต้องศึกษาในบทต่อไปเพราะว่าเรื่องครอบครัวเป็นเรื่องที่สำคัญมากและมีคนจำนวนมากและคนส่วนใหญ่นั้นที่มาเชื่อพระเยซูนั้นได้เห็นชีวิตของคนในครอบครัวเปลี่ยนไปเมื่อมาเชื่อพระเยซูคริสต์แล้วนะครับการใช้ชีวิตอยู่ในครอบครัว นะครับอยู่กับคนในบ้านเราก็ต้อง ขอพระเจ้าที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราถูกไหมครับเราอยู่กับคนในบ้านคนในบ้านก็จะเห็นลักษณะนิสัยของเรา เห็นสิ่งที่เราทำนะครับหากคนเห็นครอบครัวคริสเตียนมีแต่การทะเลาะทุ่มเถียงกันเสมอ เขาเองก็จะไม่ยอมเชื่อพระเยซูคริสต์นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยอยากจะเห็นชีวิตที่ดีนะครับ เขา อยากจะเห็นเรามีความรักความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันในครอบครัวนะครับความสงบสุขที่เกิดขึ้นในครอบครัวคริสเตียนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าดังนั้นเราจึงจะเป็นแสงสว่างที่ดี แสงสว่างเพื่อพระเยซูคริสต์ได้เอเมนไหมครับพี่น้องบททดสอบท้ายบทนะครับ ผมจะอ่านโจทย์และตัวเลือก หลังจากนั้นพี่น้องตอบแล้วผมจะทำการเฉลยในเวลาต่อมานะครับ ข้อหนึ่งฮะ ท่านเป็นแสงสว่างของคนอื่นได้เพราะอะไรครับกอไก่เพราะท่านเป็นคนดีและมีชื่อเสียงมาก ขอไข่เพราะท่านทำบุญและช่วยเหลือคนทุกข์ยากมากๆ ขอควายเพราะความดีและความจริงของพระเยซูคริสต์สำแดงออกผ่านทางท่านครับ คำตอบที่ถูกต้องนะครับคือคอควายฮะเราเป็นแสงสว่างต่อคนอื่นได้เพราะความดีและความจริงของพระเยซูคริสต์สำแดงออกมาผ่านทางชีวิตของเรา ข้อที่สองฮะ ระหว่างคำพูดและการกระทำคนจะสนใจอะไรมากกว่ากันครับกอไก่คนสนใจคำพูดมากกว่าขอไข่คนสนใจการกระทำมากกว่าขอควายคนสนใจทั้งสองอย่างเท่าๆกัน คำตอบที่ถูกต้องนะครับคือข้อขอไข่ครับ สนใจการกระทำมากกว่าทุกคนฮะดูการกระทำของเรานะครับคำพูดที่เราพูดเขาอาจจะลืมได้แต่การกระทำนะครับเขาไม่มีวันลืมข้อที่สามฮะอะไรคือคำเทศนาที่มีชีวิตครับกอไก่คำพูดที่มีพลัง ขอไข่คำสอนที่ลึกซึ้ง คอควายชีวิตที่เป็นแสงสว่าง คำตอบที่ถูกต้องนะครับคือชีวิตที่เป็นแสงสว่าง ข้อที่สี่ครับคริสเตียนจะต้องระวังเรื่องอะไรต่อไปนี้เป็นพิเศษครับกอไก่การค้ำประกันผู้อื่น ขอไข่การช่วยเหลือทางด้านการเงินแก่ผู้อื่นขอควายการให้คนอื่นยืมสิ่งของ คำตอบที่ถูกต้องนะครับ คือกอไก่การค้ำประกันผู้อื่นนะครับเราจะไม่ค้ำประกันใครเด็ดขาดนะครับ ข้อที่ห้าครับคำพูดแบบไหนที่ไม่ต้องออกจากปากคริสเตียนครับกอไก่คำพูดที่หวานหูขอไข่คำพูดที่มีความรู้ขอควายคำพูดหยาบคาย คำตอบที่ถูกต้องพี่น้องน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับคำพูดหยาบคายไม่ควรออกจากปากของคริสเตียน ข้อที่หกฮะจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองสำแดงออกอย่างไรครับกอไก่ ให้การช่วยเหลือแก่เพื่อนบ้านเมื่อเขามีความจำเป็นขอไข่บอกว่าเรารักเขาด้วยความรักของพระเยซูคริสต์ ขอควายไม่ทะเลาะกับเพื่อนบ้าน คำตอบที่ถูกต้องนะครับคือกอไก่การช่วยเหลือเพื่อนบ้านเมื่อเขามีความจำเป็นข้อที่เจ็ดฮะอะไรที่ทำให้คำพยานเพื่อพระเยซูคริสต์ของท่านอ่อนกำลังลงครับกอไก่คำพูดที่คลุมเครือ ขอไข่กิริยาที่ไม่เหมาะสม คอควายการแต่งกายที่ซอมซ่อ คำตอบที่ถูกต้องครับ คำพยานของเราจะอ่อนกำลังลงเมื่อคนทั้งหลายได้เห็นกิริยาที่ไม่เหมาะสมครับขอไข่ครับ ข้อแปดฮะคริสเตียนจะต้องรักษาสุขภาพร่างกายให้ดีเสมอเพราะอะไรครับ กอไก่เพราะเรารักความสะอาด ขอไข่เพราะเราเป็นคริสเตียนที่บริสุทธิ์ขอควายเพราะร่างกายของเรานั้นเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ คำตอบที่ถูกต้องนะครับคือคอควายครับเพราะว่าคริสเตียนจะต้องรักษาร่างกายให้สะอาดอยู่เสมอเพราะเราเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้อเก้าครับคริสเตียนสามารถเอาชนะสิ่งเสพติดได้ยังไงครับ กอไก่พระเจ้าของเรามีฤทธิ์อำนาจมากสามารถปลดปล่อยเราพ้นจากยาเสพติดได้ขอไข่เราเป็นคนบริสุทธิ์ไม่มีบาปแล้วเราจึงไม่ติดยาเสพติดด้วย คอควายเพราะคริสตจักรมีกฎห้ามคนติดยาเสพติดเข้าร่วมนมัสการพระเจ้า คำตอบที่ถูกต้องครับคริสเตียนเอาชนะยาเสพติดได้ เพราะเรามีฤทธิ์อำนาจจากพระเจ้าที่พระองค์ปลดปล่อยเราได้จากการติดยาเสพติดนะครับกอไก่เป็นคำตอบที่ถูกต้องข้อสิบครับพระเจ้ารู้สึกอย่างไรเมื่อเราโอ้อวดยกตนเองกอไก่ พอพระทัย ขอไข่รังเกียจขอควายเฉยๆ คำตอบที่ถูกต้องนะครับถ้าเรายกตนเองมากเกินไปพระเจ้ารังเกียจสิ่งเหล่านั้นขอไข่ครับข้อที่สิบเอ็ดฮะในแง่ของการทำมาหากินเราจะต้องเว้นจากการทำมาหากินในรูปแบบไหนครับกอไก่การเลี้ยงชีพอย่างสุจริต ขอไข่การประกอบอาชีพด้านค้าขายขอควายการทุจริตและเล่นการพนัน คำตอบที่ถูกต้องนะครับ การที่เราเองใช้ชีวิตทำมาหากินเราต้องเว้นจากการทำทุจริตและงดเว้นจากการเล่นการพนันนะครับข้อคอควาย ข้อสิบสองครับคนส่วนใหญ่ที่มาเชื่อพระเยซูคริสต์ได้เพราะอะไรครับกอไก่เห็นชีวิตที่เปลี่ยนแปลงของคนในครอบครัวขอไข่ถูกพ่อแม่บังคับให้มาเชื่อคอควายได้ยินคำเทศนาที่มีพลังมาก คำตอบที่ถูกต้องนะครับคนส่วนใหญ่มาเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าเพราะว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงของคนในครอบครัวที่มาเชื่อพระเยซูนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับพี่น้องสำหรับบทเรียนบทที่แปดที่เราได้ศึกษาไปจนจบแล้วนะครับพี่น้องที่มีคำถามใดๆเพิ่มเติมก็สามารถพูดคุยกับเราได้นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆคนนะครับ